สวัสดีจ้า เอฟซีมีดโต้ตาแว่นทุกคน สวัสดีพี่น้องทุกทุกคน นี่ มื้อนี้พามาเบิ่งมีดเดินป่าสวยๆ มีดแหลมสวยๆ ค่ะนี่ นี่ มีดสวยๆ กำลังฮิตเนาะค่ะนี่ เห็นแล้วก็เป็นตาอยากได้ไปไว้ใช้ในบ้านนะ เห็นแล้วก็เป็นตาอยากเอาไปใช้ไปไว้ถือ นี่ค่ะ สวยมากๆ เลย นี่ค่ะ อันสองอันนี่ก็ อันหนึ่งทรงใบข้าว อันหนึ่งทรงใบจำปา นี่ค่ะ อันข้างบนนี่ค่ะ มีดแหลมทรงใบจำปา มีดแหลมทรงใบ 2.3 นี่ค่ะ 2.3 คูณ 11 นิ้ว ราคา 600 บาท นี่ทรงใบจำปานี่ค่ะ นี่ค่ะ อันนี้ทรงใบจำปา 2.3 คูณ 11 นิ้ว นี่ราคา 600 บาท ด้ามไม้ประดู่ ปักหมุดให้พร้อมค่ะ นี่ ยายนงเอาสันให้เบิ่งเนาะ นี่ เบิ่งสันนะคะ ลูกค้าเรียกร้องมาว่าเอาสันให้เบิ่งนำแน่ เวลารีวิว ยายนงเวลารีวิว เอาสันให้เบิ่งนำแน่นี่ ยายนงจัดให้แล้วค่ะนี่ นี่ จากนี่ไปนี่ จากกัน จากนี่ จากปอกไปหาปลายนี่ เลี้ยว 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 เลี้ยวไปคือหางหนูนี่ค่ะ นี่ สันหนา 6 ถึง 7 มิลนะคะ นี่ สัน มีดแหลม ทรงใบจำปา 2.3 คูณ 11 นิ้ว ราคา 600 บาท มาเบิ่งอันที่สอง มีดแหลมทรงใบข้าว อันนี้ค่ะ มีดแหลมทรงใบข้าว ขัดขาวเต็มใบ นี่ค่ะ นี่ค่ะ อันนี้เป็นทรงใบข้าวนี่ นี่ค่ะ ทรงใบข้าวขัดขาวเต็มใบ นี่ ให้เบิ่งสันค่ะ นี่ค่ะ นี่ สันหนา 6 ถึง 7 มิลนี่นะคะ นี่นะสันหนา ด้ามไม้ประดู่ สันหนาค่ะ ลุยได้สบาย นี่ค่ะ การสังเกตมีด ระหว่างใบข้าวกับใบจำปา นี่ค่ะ ตรงใบข้าวนี่ค่ะ ตรงนี้ นี่เห็นไหมคะ นี่ตรงนี้ท้องใบข้าวตรงนี้มี สีท้องกว้างก็กันค่ะ ใบข้าวมันจะท้องกว้าง โอ้ย ใบจำปา ใบจำปานี่ มีดใบจำปาจะท้องจะกว้าง ส่วนใบข้าวท้องจะแคบกว่าเนาะค่ะเนาะ นี่ ใบจำปานี่ท้องจะโตนๆ ท้องจะกว้าง ใบข้าวท้องจะแคบ นี่ค่ะ ทั้งสองนี่ปักหมุดให้นะคะ สำหรับลุย เวลาเดินป่า ด้ามไม้ประดู่เด้อค่ะ ยายนงจัดให้มีแต่ด้ามไม้ประดู่นี่ มีทั้งสองนี่สวยค่ะ สวยพอๆ กัน แล้วแต่ลูกค้ามักทรงใดชอบทรงใดนะ บางคนก็ชอบใบข้าว บางคนก็ชอบใบจำปา นี่ค่ะ ยายนงจัดให้แล้วเด้อจ้ะ คุณลูกค้า ขัดขาวเต็มใบให้แล้ว เอาสันให้เบิ่งพร้อม นี่เพิ่นบอกว่าก่อนจะส่ง ยายนงรีวิวเดี๋ยวเอาสันให้เบิ่งนำแน่ เอาให้เบิ่งอีกก็ได้ค่ะ นี่ นี่ นี่ค่ะ สัน นี่ ลูกค้าโทรมาเรียกร้องว่าเวลารีวิวให้เบิ่งสันแน่ ยายนงจัดให้แล้วค่ะ ลูกค้าเห็นแล้ว อยากได้มีดแหลมทรงใบจำปา อยากได้มีดแหลมทรงใบข้าว โทรมาหาตาแว่นยายนงได้ที่ 093-496-3852 นี่ค่ะ ราคาบ่แพงค่ะ ราคาถูกๆ ราคาถูกมากๆ ได้มีดมีคุณภาพ รับประกันคุณภาพ ราคาบ่แพง ไว้ใส่ ไว้สำหรับเดินป่าเนาะ มื้อนี้ยายนงพามาเบิ่งส่ำนี้ก่อน สวัสดีจ้า